มาพบกับช่องกระแป่งละจ้า
กูขับรถกูมองแต่ข้างบนกูไม่ได้มองถนน
ทุกคน อันนี้คือถนนพระราม2นะกำลังก่อสร้างซึ่งแบบว่าเสียวมากเลยอ่ะสูงมากเลย
เสียวมาก
<laughs> อันนี้คือเขาเรียกว่าถนนแต่ไม่ใช่รถไฟฟ้าใช่ไหม
ไม่ใช่ถนนเป็นมอเตอร์เวย์วิดีโอเหรอ
สวัสดีทุกคนมึงจะเป็นอะไรเนี่ย
ไปเร็วไปเร็ว
ไม่ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน เราอยู่ตรงไหน
หน้าตึกมหานคร
หน้าตึกมหานครมาดูตึกที่สูงที่สุดเนาะของกรุงเทพเดี๋ยวเราไป
ไม่เป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุด
เป็นจุดชมวิวเป็นตึกที่สูงที่สุด แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดูว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ
จ้ะ
ป่ะ
ไป
เร็วๆว้าว ระหว่างที่รอซื้อตั๋วนะ ก็จะมีของชำร่วยที่แบบว่าตั้งไว้ตรงหน้าสวยน่ารักมาก หลังจากนั้นหลังจากที่เราเก็บของในล็อกเกอร์เสร็จแล้วเราก็จะเดินไปขึ้นลิฟต์นะ ขึ้นลิฟต์จากชั้นล่างสุดขึ้นไปบนสุดเลยจ้า คอยดูนะภายในลิฟต์จะแบบว่าอลังการขนาดไหนเห็นเพื่อนบอกนะ ว่ามันจะสวยมากเลยเป็นกระจกแก้ว มืดแล้วก็ว้าว โห แสงสวยมากเลย คือในลิฟต์นี่เป็นกระจกล้อมรอบ 360 องศา ก็จะแบบว่ามีเหมือน ธรรมชาติ มีต้นไม้ใบไม้ท้องฟ้า คือแบบดูแล้วเพลินตามาก ไม่รู้สึกอึดอัดต่อให้คนขึ้นลิฟต์เต็มก็มีความรู้สึกว่าไม่มีผลกับความอึดอัดเลย คือแบบรู้สึกปลอดโปร่งแล้วก็เพราะบรรยากาศดีล้อมรอบด้วยกระจกแก้ว แล้วก็มีภาพให้ดูตลอดที่ขึ้นไปข้างบนสุดของตึกในการดูทิวทัศน์ที่กรุงเทพมหานครนะ
24th floor indoor view ครับ left hand side please escalator rooftop ครับ left hand side please
โอเค ถึงมาชั้นบนสุดแล้วก็จะมีพนักงานต้อนรับบอก แล้วก็ตรงชั้นนี้ก็จะมีทิวทัศน์ให้ดูผ่านกระจกนะ
นี่ไอคอนสยาม
เพราะว่ากระจกก็คือเป็นกระจกใส เราสามารถที่จะมองออกไปข้างนอกเห็นทิวทัศน์เมืองหลวงของประเทศไทยของเราเนาะ ก็จะมีแม่น้ำเจ้าพระยาให้ดูด้วยนะ คือแบบ
เดินวนตรงนี้ก่อนสิ
เห็นชัดมาก แล้วก็จะมีตึกใหญ่ๆสวยเต็มไปหมดเลย
เขาวนทางไหนวนทางไหนก็ได้ใช่ไหม
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ตึกมหานครกรุงเทพนะจ๊ะ โอ้โห เห็นไหมแม่น้ำเจ้าพระยา สวยมาก คือเห็นล้อมรอบหมดเลยเธอ มหานคร ทำไมแดดไม่มีแล้วอ่ะ
ก็มันมืดแล้วว่าเราขึ้นมาช้า
เราต้องรีบขึ้นไปข้างบน
นี่มันจะ 6 โมงแล้ว แล้วเดินวนรอบ
ไม่เราอยากขึ้นไปตรงที่ไม่มีกระจก ไม่มีกระจกกั้นอ่ะ
อยากให้มีกระจกหรือไม่
ไม่ให้อยาก
ใช่เดินขึ้นไปแล้วก็มีลิฟต์ขึ้นไป
ระหว่างทางเดินนะจ๊ะ คือเราตั้งใจที่จะขึ้นไปตรงที่ไม่มีกระจกกั้นเพื่อที่จะเห็นบรรยากาศข้างบนท้องฟ้าแล้วก็ตึกล้อมรอบ
เขานั่งแล้วถ่าย
เพราะว่า
ก็สวยไงมุมที่เป็นแบบอยู่ในตัวอาคาร
ถามว่าชั้น ที่ออกมาจากลิฟต์เนี่ยสวยไหมสวยเหมือนกันนะ แต่มันมีกระจกกั้นคือเรามองออกไปก็คือผ่านกระจก ก็ทิวทัศน์ก็สวยเราสามารถนั่งถ่ายรูปได้เลย ตอนนี้เราจะขึ้นไปชั้นบนสุดมันก็จะมีบันไดอยู่ด้านข้างแล้วก็มีลิฟต์ด้วย แต่วันนี้เราเลือกที่จะเดินขึ้นบันไดดีกว่าเพื่อที่จะดูบรรยากาศด้วย เพราะว่ามันก็ขึ้นไปอีกประมาณ3ชั้นก็สามารถเดินได้ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายด้วย แล้วก็ชมบรรยากาศเห็นไหม เป็นทางโค้งขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็พอเราถ่ายรูปออกมามันก็สวยอะ
ข้างบนเย็นข้างบนเย็น
พอเราเดินขึ้นไปชั้นบนสุดของตึกมหานครเห็นไหม คือบรรยากาศดีมากตอนเย็นๆแล้วก็ โอ้โหสุดยอด คือมองขึ้นไปท้องฟ้าโล่งแล้ววันนี้อากาศดีท้องฟ้าดีคือท้องฟ้าปลอดโปร่งมาก เย็นๆ คนมาใช้บริการมาดูทิวทัศน์นี่คือเยอะมาก ก็เขาก็มีเพลงประกอบเบาๆ แล้วก็มีโต๊ะให้นั่งจิบเครื่องดื่มประมาณเนี้ย แล้วก็ แบบว่าเขาเรียกนะ
ไม่ก็ต้องลง
ดูดดื่มบรรยากาศยามเย็น
เราจะลงไปถ่ายอะแต่ว่าเขาไม่ให้เอาลงไปแบบ
โดยตึกสูงลับฟ้ามองลงมาคือทิวทัศน์เมืองหลวงของประเทศไทยเนาะ
ข้างบน
ก็ถือได้ว่า ครั้งหนึ่งเนาะได้ขึ้นมาดูมันก็รู้สึกประทับใจเหมือนกัน แล้วก็ จะมีที่นั่งเป็นขั้นบันไดให้ด้วยไว้สำหรับนั่งชมบรรยากาศ แล้วก็ล้อมรอบด้วยกระจกใสก็รู้สึกหวาดเสียวอยู่เหมือนกันแต่ก็ปลอดภัยดี
เคยมาแบบ
ดื่มด่ำกับบรรยากาศยามเย็น ชมทิวทัศน์ตึกสูงสวยเมืองกรุงเทพของเราเนาะ ว้าว สุดยอดเลย
เอาไม้ออกไปก่อนได้ป่ะ มึงมันมีไม้อ่ะ
คือถ้ามอง ผ่านพ้นกระจกออกไปนี่คือเหมือนเราไม่มีอะไรกั้นเลยอะมองลงไปก็จะเห็นแบบตึกยามเย็นพระอาทิตย์กำลังตก คิดว่าถ้ามืดกว่านี้มีไฟส่องสว่างก็จะสวยมากเดี๋ยวเราจะรอให้ถึงแบบเวลามืดกว่านี้เนาะเพื่อที่จะดื่มด่ำกับแสงไฟในกลางคืนกับเมืองกรุงเทพของเรานะจ๊ะ ระหว่างนี้เราตัดสินใจที่จะไปเดินในส่วนของสกายวอล์กนะจ๊ะ ก็คือเป็นกระจกใสไม่มีอะไรกั้นแค่กระจกอย่างเดียว
มองไปไกล
ถ้ามองลงไปข้างล่างก็คือเป็นตึก
ตอนนี้กำลังรวบรวมความกล้า
ตึกตึก แบบสูงแล้วก็น่ากลัวมาก ถามว่า กลัวไหมกลัวนะ ก็คือเหมือนกับว่ากล้ากล้ากลัวกลัวด้วยความที่แบบอยากจะได้ภาพที่แบบสวยๆแต่ตอนนี้คือคนเยอะดูสิทุกคนคือแบบกระจกมองลงไปนี่คือแบบตึกอยู่ข้างล่างกระจกใสมากคือแบบต้องหาที่แบบ บังนิดนึง กลัว
That's a good place to sit there, behind that. No, there, just next to it. There, further over, further over. Back a bit, back a bit, sit, sit.
แสงพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าแล้วนะจ๊ะ โอ้โห เริ่มจะเห็นไฟแบบ สวยงามแล้วอุ๊ยอากาศดีมาก คือแบบว่าแสงสีทองประกบกับกระจก แล้วก็มีไฟ กำลังเปิดเต็มเลยแสงไฟประกบกับแสงพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า เหมือนกับยามเย็นสดชื่น
ๆ ต้องไปนั่งตรงที่กระจกเมื่อกี้เนี้ยแต่มันไม่ได้รับลมเนาะมันรับแอร์ไม่งั้นนั่งที่พื้นอ่ะได้นั่ง แต่อย่างเงี้ยเขาก็นั่ง เก้าอี้กูว่ามันต้องซื้อที่มันติดกัน
ช่วงนี้ช่วงหัวค่ำลมเย็นๆเบาๆเลยนะแล้วก็แบบแสงไฟเริ่มชัดขึ้นแบบสลัวๆอากาศดีๆ เฮ้ยสูดบรรยากาศสดชื่น ช่วงนี้เราก็จะมายืนรับลมเบาๆเย็นๆพัดผ่านใบหน้านะจ๊ะผมปลิวเบาๆ แล้วก็ดูแสงไฟของเมืองกรุงเทพว้าว เธอเห็นท้องฟ้ากับแสงไฟไหมอ่ะมันสวยมากเลยเธอคือ ดูแล้วเพลินตาสวรรค์บนดินเลยแหละ ฉันยืนอยู่บนท้องฟ้าอยู่บนโลกใบนี้มองลงไปก็จะเห็นแบบหมู่บ้านตึกรามบ้านช่องเต็มไปหมดสวยงาม
A viagem não larga essa mão. Se nos der sorte vai levar São João. Eu levante, eu quero que você diga que a vida foi feita pra viver. Dói o peito só de olhar o jeito que tu posa.
พอหลังพระอาทิตย์ตกนะก็ประมาณหลัง6 โมงเย็นเนาะคนก็เริ่มน้อยลงละก็คือมีพื้นที่ไว้ นั่งได้เลือกนั่งได้เลือกเดินได้ก็รู้สึก ปลอดโปร่งแล้วก็เป็นส่วนตัวมากคือ คนพอดีอะเอาง่ายๆเนาะ ก็สามารถสัมผัสบรรยากาศได้ทั่วถึงมากกว่าเดิมประมาณนี้ก็รู้สึก อ้าย เลิศ สำหรับใครที่คอแห้งก็จะมีเครื่องดื่มอยู่ด้านบนนะไว้ให้บริการ ส่วนราคาก็จะแตกต่างจากทั่วไปนิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามาสัมผัสบรรยากาศแล้วก็มาจิบเครื่องดื่มเบาๆเย็นๆ
อะไรนะ ว่าโซนตรงนี้คือโซนไหนไม่รู้อะพระรามสามหรือเปล่า
แกกรุงเทพกว้างมากเลยอ่ะ ดูอย่างนี้เนาะ
เนาะ เออ
ไอ้ตึกนั้นมันเหมือนตึกอวกาศเลยอ่ะตึกที่ว่าไอ้นะ อะไรตึกอะไรที่มึงบอก
ธนาคารกสิกร
เออตึกกสิกรเนี่ยเหมือนแบบอวกาศ
เขาทำเป็นดาบไง
ทำเป็นอะไรนะ
เป็นแบบแหลมเป็นดาบอะ
ใช่แล้วก็เปิดไฟข้างบนไง มันเหมือนอวกาศอ่ะ
ตั้งแต่กูเด็กๆแล้วนะเนี่ย
เหรอ
ถึงเขาออกแบบมาตั้งนานแล้วอะ
แต่คือมองข้างบนแล้วสวยไง
เออ ตอนแรกก็มาเป็นสำนักงานใหญ่แต่ตอนนี้สำนักงานใหญ่เขาย้ายกลับไปที่เดิมแล้ว
รัชดา
ไม่ใช่เออพหลโยธินเหรอ
อ๋อเออ
พหลโยธิน
เออจำได้ละ
เออ
แต่ก่อนเป็นช่องอะไรวะช่องอะไรที่
ช่องห้าแถวนั้นอะ
ไม่ใช่ที่ปิดไปแล้วอะ
ช่องอะไร
ที่ PBS มันมาแทนอะ
อ๋อมันวิภาวดี
กูไม่เห็น
มึงไม่เห็นกูแปะ
มันเป็นถนน
ไปเนี่ยคือไอคอนสยามแล้วข้างหน้ามันเป็นแม่น้ำเห็นไหม
สำหรับมาเดทกันเนาะตรงนี้นะ ว่าไหม แท็กถ่ายตรงนี้ให้หน่อย ส่วนมุมนี้บอกได้เลยว่าเป็น signature อีกมุมนะจ๊ะ ตู้โทรศัพท์จำลองสาธารณะนะจ๊ะ เห็นแล้วแบบ คิดถึงอดีตยุค 90 เลยที่ต้องหยอดเหรียญโทรศัพท์กันและเข้าคิวกันค่ะ ขากลับเราได้ใช้ลิฟต์2ตัวนะจ๊ะ โดยใช้ตัวแรกจากด้านบนแล้วก็มาต่ออีกตัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณด้านล่าง
มัน มีครับแต่ว่า อยู่ในช่วง maintenance ก็เลยปิดไปก่อนครับ
แต่ที่นี่ปิดเที่ยงคืนใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าโดยปกติตามเอาจริงๆแล้วปิดเร็วก่อน10 นาทีครับ
และมีพนักงานคอยดูแลตลอดและให้บริการเป็นอย่างดีสอบถามข้อมูลได้ตลอดเลยนะจ๊ะ
แต่ว่าเพราะว่าเราต้องแบบว่าเคลียร์ลูกค้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มเตรียมชั้นประมาณ 6 โมงใส่
บรรยากาศยามเย็นข้างล่างตึกนะจ๊ะ ตึกมหานคร อยู่ใจกลางของเมืองหลวงของเรานี่เอง ล้อมรอบด้วยตึกต่างๆมากมาย แล้วก็อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าและห้างสรรพสินค้าด้วย เดินทางสะดวกมาก ขอบคุณที่ชมจ้า บ๊ายบาย